โอเคนะคะทุกคนก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMas Channel กันอีกแล้วนะคะเอออันนี้นะคะ เราก็เก็บแต้มกิจกรรมถึงแล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเราจะกดได้ตัวอะไรในกิจกรรมนี้นะคะทุกคนโอ้ย ลุ้นจังเลยอ่ะ โอ้ขอแบบ ขอได้ตัวดีๆแบบโชคุเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแบบ showcase สิบ turn อะไรกับเขาบ้างนะคะเออ โอ้ยพวกเธอว่าจะได้อะไรกันนะฉันน่ะตื่นเต้นจังเลย ลีลาเนาะก็ลีลานิดนึง <laughs> อ่ะกดและดา น่ากลัวจังเลยอ่ะอุ้ย
เซ็งเซ็ง อีบาอีบาเอสอาร์แน่นอน
อุ้ย ใช่ฉันน่ะกลัวเป็นอีบาเอเอสอาร์เออเอสอาร์กับ แล้วก็ชูเทนมากรู้สึกว่าลางสังหรณ์สองตัวนี้มันจะมาไงก็ไม่รู้ อืม
เอสพีคางูยะหรือเปล่าพี่
อ่ะปวด เอ้ยเอริคังยะหรือปะหรือว่าเป็นยุกิกลดากลดาหนึ่งสองสามโป๊ะ
<laughs>
อ๋อ
เรียบร้อย
อ๋อ เอสพีฮานาค่ะทุกคน มันก็มีดวงจันทร์นะแต่มันไม่ใช่ตัวนี้ปะวะ เฮ้ย
ด่า ด่ามันเยอะไงพี่อานะน่ะ
โอ้ตัวที่สองของไอดีจ้า comeback ก็ยินดีต้อนรับนะคะตัวที่สองในไอดีนะคะหนูจะมาบ่อยทำไมไม่ได้นะลูกหน่อยแน่เฮ้ยแต่ก็ถือว่า เอส พี นะ เออไอภูมิก็ได้ เอส พี ฉันก็ได้ เอส พี นะคะอืมกล่องรอบนี้หอมเท่าไหร่เนี่ย
แต่ผมผมว่าผมก็ดูดีกว่านะพี่
หล่อแรงอยู่นะฉัน นี่นะต้มเล็ง สองตัวไปหรอเออ อ่านะคะก็อย่าลืมแลกนะอุ้ย skin น้องแวมสวยมากนะคะทุกคนเราต้องแลกนะ
ทำทีมแวมแล้วปะ
ทีมแวมต้องมีโชกุเลนเลย <laughs> ก็คือไปนะคือตอนนี้คือ key หลักของทีมโต้ตอบกับนอก turn ก็คือต้องเป็นโซคุเลนเต้าอันนะคะอืม
ต้องแลกอะไรบ้างพี่แนะนำหน่อยสิ
อืม ก็แลกแลก skin แลกมะดำแยกเนี่ยหน้าสามมันแลก แลกเกือบเกือบหมดแล้วมั้งก็แลกแค่นี้แหละที่มันต้องใช้ นี่แหละก็มาแลก มะดำสี่ดาวนู่นนี่นั่นแล้วก็เก็บแต้มมาแลกกล่องนะคะทุกคนสามล้านบ้านรอบนี้ไม่รู้ว่ากี่ล้านนะต้องไปคูณก่อน โอ้ อ่ะโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะใครเปิดได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ โอเคดอโอเคสวัสดีก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะในคลิปหน้าอันยองค่ะทุกคน